สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะทุกคนค่ะส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นก็คือการหาคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะ มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกท่าน แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ ทุกท่าน เลขเด่นประจำวันใจให้ท้ายคลิปวันละสองตัวนะคะ ทุกท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะทุกคนเราไปดูวันที่หกก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่หกหลุดมิดจัดพี่น้อง เด่นรอบเช้าใจให้แปดและศูนย์เด่นรอบบ่ายให้ห้าและแปดช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ทุกท่านหยุดพักผ่อนก่อนนะคะ ตามเลขเด่นประจำวันไปก่อนนะคะ ทุกท่าน รอบเช้าใจให้แปดและศูนย์มาศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้านะคะ หลุดค่ะพี่น้องมาเข้าเจ็ดเด่นประจำวันสองเด้งเลยนะคะ รอบบ่ายใจให้ห้าและแปดหลุดพี่น้องมาสี่ หก ศูนย์ สาม ศูนย์มาเข้าศูนย์รอบเช้ารอบวันนี้หลุดหมดนะคะ ทุกคนห้างวีหลุดติดต่อกันสองมือแล้วได้พี่น้องถ้าใจจำไม่ผิดนะคะ ทุกคนก็ เอฟ ซี ก็หยุดพักผ่อนก่อนนะคะสำหรับห้าง วี ไอ พี เพราะว่ามันหยุดหลุดติดต่อกันนะคะ ทุกท่านคะตามเลขเด่นประจำวันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันที่เจ็ดนะคะ ทุกท่านจากที่ใจคำนวณได้นะคะ รอบเช้านะคะ ทุกท่านจะได้อยู่ที่สามและสองนะคะ ทุกท่านคะสามนะคะสามสาม สามศูนย์ สามหก สามหนึ่ง สามเก้า สามเจ็ดนะคะสองค่ะพี่น้องสองศูนย์ สองหนึ่ง สองหก สองสาม สองเก้า สองเจ็ด เด่นรอบบ่ายค่ะทุกคนอยู่ที่สามและศูนย์วันนี้สามเบิ้ลนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสามสามก็ตามได้นะคะ หรือว่าถ้าถ้าใครชอบเลขเบิ้ลก็ถ้าไม่ชอบสามสามก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะสามค่ะสามสาม สามสอง สามหก สามหนึ่ง สามสี่ สามแปด ศูนย์ค่ะทุกท่าน ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ประมาณนี้ค่ะ มาดูค่ะทุกคน คู่ตัวเด่นค่ะ สามสอง สามศูนย์ สามสาม สามศูนย์ สองสาม สองศูนย์ สามกับศูนย์รอบบ่าย สามสาม สามสอง ศูนย์สาม ศูนย์สอง นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ ทุกท่านค่ะ ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะ มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่เลขหนึ่งและเลขหก เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับหนึ่งกับหกนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคน เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกันค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสอง เด่นประจำวันอยู่ที่หนึ่งและหก เป็นสามหนึ่ง สามหกนะคะทุกท่าน สองค่ะ สองหนึ่ง สองหก วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ สามกับศูนย์รอบบ่ายและหนึ่งกับหกเด่นประจำวันเป็นสามหนึ่ง สามหก พี่น้อง เอาเร็วนะคะ พี่น้องคะลืมจับสามหนึ่งอีดีพี่น้อง สามหกนะคะทุกคน <laughs> ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ค่ะทุกท่านค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน มักก็ตามได้พี่น้อง ว่ามักก็ผ่านได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สถิติมีเข่ามีหลุดทุกมือจ้าพี่น้องค่ะ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ วันที่เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆ สุขผู้สุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า